รวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ ขออนุมัติหมายจับซึ่งส่วน เมืองนนท์ที่ข่มขืนที่เป็นข่าวว่าต่อยท้องนะต่อยท้อง นางจันนะครับอายุหกสิบเอ็ดปี ก็นั่งกินเหล้าก็คลุกคลีกันอยู่ตลอด และบอกว่าเขาได้ข่มขืนจริงเขาก็บอกว่าสมยอมอ่ะตอบ
สมยอม สมยอม แล้วก็ไม่ได้ทุบไม่ได้ต่อยตีเขาด้วย
ตอนนั้นมีตัวเราเองได้มีเสพยาหรือว่าอะไรไหม
ไม่มีครับมีแต่กินเหล้าด้วยกัน
กินเหล้าด้วยกันธรรมดา แล้วทำไมถึงมีการลงมือทำร้ายร่างกายกันนะ
ผมไม่ได้ทำครับเพราะ ตอนเช้าหลังจากที่ผมมีเพศสัมพันธ์กันผมก็ไปช่วยเขาทำบ้านเขาล้างจานปกติตื่นขึ้นมาก็กินเหล้ากัน แฟนเขาก็มากินด้วย หลังจากนั้นพอทำบ้านเสร็จผมก็กลับไปแล้วก็มารู้ข่าวว่าเขาแจ้งความผม
เรารู้จักกันมานานหรือยัง
รู้จักกันได้เกือบปีแล้ว
หมายถึงแบบว่ารู้รู้จักกัน
กินกินกินเหล้าด้วยกันอะไรด้วยกันเกือบปีแล้ว
การสอบถามนะครับจากการสอบถาม นางจันเนี่ย ก็ยืนก็ยังยืนยันนะครับกับท่านผู้กำกับเนี่ยว่า ถูกต่อยท้อง แล้วก็ยังพูดต่อที่ท่านผู้กำกับ
ครับก็นางจันเนี่ยมาแจ้งว่าตัวเองเนี่ยถูก เพื่อนบ้านนะครับพามานะครับว่าโดนเพื่อนที่ทานเหล้าด้วยกันเนี่ยข่มขืนและทำร้ายร่างกาย นะครับก็ เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็พานางจันเนี่ยส่งตรวจที่โรงพยาบาลเข้ารักษาที่โรงพยาบาลนะครับเพื่อหาร่องรอย แล้วจากคำให้การของนางจันเนี่ยก็ยืนยันว่าโดนนายพลเนี่ยนะครับล่วงละเมิดทางเพศ แล้วมีเพื่อนที่ร่วมวงในวงกินเหล้าด้วยเนี่ยอีกสองสามคน นะครับฝ่ายสืบสวนเนี่ยก็จึงไปเอาเพื่อนเนี่ยมาซักถามว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงหรือไม่ เพื่อนของนายพลเนี่ยซึ่งกินเหล้าอยู่ด้วยกันในวงเนี่ยก็ยืนยันว่า นายพลเนี่ยเข้าไปนอนในมุ้งกับนางจัน ในคืนที่กินเหล้าด้วยกัน